นะครับไม่ว่าจะเป็นทางของหมู่บ้านนะครับ ของ นะครับ ก็จะมีมาตรการเชิงรุกอะไรต่างๆซึ่งก็เดี๋ยวก็จะให้ทาง ทั้งองค์กร หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินนะครับ หรือทางตม.นะครับ ได้เสนอแนวลดความตื่นกลัวในพื้นที่นะครับซึ่งของเราก็มีอยู่ในหลายพื้นที่นะครับ แล้วที่สำคัญในวันนี้เนี่ยนะครับก็นอกจากที่จะเพื่อไปในทิศทางนู้นไปในทิศทางนี้นะครับ จนทางท่านสาธารณสุขเนี่ยต้อง ออกมา ต้องยอมรับนะครับว่า ต้องยอมรับนะว่าบางครั้งมันมี แล้วก็ จะได้นำเรียนให้กับทางที่ประชุมได้รับทราบนะครับในส่วน นะครับเพราะว่า ไม่งั้นเนี่ย นะครับในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างจีนนะครับ แต่ในช่วงหลังเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นระยะหนึ่งเนี่ยมันสูญใหม่ นะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเลย หลายๆผู้บัญชาธุรกิจของเขาโดยตรงอยู่แล้วก็บอกมีความเสียหายตกประมาณวันละ50 ล้านนะครับในเรื่องของโรงแรม นะครับเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมาเนี่ยนะครับจนถึงณวันนี้เนี่ย มูลค่าความเสียหายเนี่ยผมว่าพันแล้วด้วยซ้ำเลยนะครับ อย่างของสมุทรสาครเนี่ยเป็นหลักหมื่นล้านไปนานแล้วนะครับผลกระทบตอนนี้หลายส่วนก็ได้รับผลกระทบนะครับซึ่งก็เป็นได้รับผลกระทบก็คือ โรงแรมที่พักนะครับ สถานประกอบการค้าสถานบริการนะครับหรือร้าน ตลอดจนรวมถึง ตลาดนะครับตลาดที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์กรปกครองโป่งร้อนก็ตลาดนัดตอนเย็นของวันพฤหัสหรือเช้าวันจันทร์เนี่ย ก็สมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการปิดโดยเฉพาะไม่ว่าจะปิดโรงเรียนปิด ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะไรก็เพราะนั้น เราจะมีเพราะนั้นในวันนี้เนี่ยเราก็คงจะต้องมาพูดคุยกันถึงมาตรการผู้เสนอมี คนโทรหาผมเนี่ยเมื่อวัน ศุกร์นะครับเมื่อวันศุกร์โทรหาผมกันถึงประเมินนะครับประเมินสถานการณ์ในพื้นที่เฉพาะพื้นที่ของเรานะครับว่า เริ่มหยุดละนะครับเริ่มตัวเลขของผู้ติดเนี่ยเริ่มหยุดละนะครับเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างแสดงว่า นะครับอันเนี้ย ก็ต้องกักตัว 14 วัน ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ทางคณะกรรมการหมู่บ้านอสมทั้งหลายเนี่ยรวมถึงกรุงเทพเนี่ยนะครับกักตัว 14 วัน เพราะฉะนั้นก็เหมือนเราเหมือนกัน เมื่อเราไปเราก็ต้องถูกกักตัว